สวัสดีครับผม อยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ อ่ะ มื้อนี้เนาะครับ สิพาไป ซื้อสตรอเบอรี่ครับผม ตอนนี้เราก็ เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับ แต่ว่า มาพ้อ เนาะครับเนาะ งานใหญ่งานยักษ์ครับผม มาพ้อหยังเนาะ ว่า เป็นหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจอดจักรยานครับแป๊บนึงครับ นี่ครับผม แผงโซล่าครับกลางเขา นะครับเนาะ แผงโซล่า อันยักษ์มหึมาครับผม อยู่กลางเขาเลยครับ และเส้นทางเขา เส้นทางเขาสิไปซื้อสตรอเบอรี่ครับ เนาะ ถ้ารอติดตามเนาะครับเนาะ รอติดตามว่า สวนสตรอเบอรี่เฮา สิยังอีกไกลบ่ครับ นี่ก็ให้เบิ่งแผงโซล่าก่อนครับผม เขาเจ้าลงทุนครับครับเกาหลี แผงโซล่าแผงโซลาร์เซลล์ นะครับเนาะ แผงยักษ์มหึมาเลยครับ เนื้อที่นี่ประมาณ โอ้ย หลายไร่อยู่ครับ เบิ่งเอาแล้วครับเป็นแผงเป็นแผงขึ้นไปเทิงๆพุ่นครับ เนาะ แผงโซลาร์เซลล์เอา เดินทางต่อครับผมเนาะ บุกไปสวนสตรอเบอรี่ครับ อ่าเดี๋ยวครับบรรยากาศข้างทางครับผม เนาะนี่ก็จะเป็นป่าโสมครับ ครับป่าโสมนะครับเนาะ โสมเกาหลี นะครับ ระยะทางการเดินทางมาครับ ก็จะมีรถยนต์ คันหนึ่งเวียนมาอยู่ครับ ป่าโสมแผงโซล่าครับผมบรรยากาศ หน้าหนาว เนาะ ในเด็กอะไปพ้อกันอยู่ สวนสตรอเบอรี่ครับผมเนาะวันนี้เนาะ โอเคครับไปพ้อกันที่สวนสตรอเบอรี่เลยครับ อ่านี่ครับ เข้ากับมหอด สวนสตรอเบอรี่แล้วครับผมเนาะ แต่ยังไม่ถึงหน้าร้านครับ โอ้ย มีแพะด้วยครับ เห็นแพะปะครับตัวดำๆเดี๋ยวพาไปถ่ายถ้ำครับผม เดี๋ยวว่าพี่พ่อน้องไปเบิ่งแพะเนาะ 카메라 괜찮아요?
네?
카메라 괜찮아요?
네, 괜찮아요.
อ่า
괜찮아요.
ฮอดสวนสตอแล้วครับผม
어.
นี่เนาะ ตามกล้องนะครับ ตอนนี้กล้องนี่ก็ หมื่น
아니 아니 이거 이거.
หมื่นหาครับผม
그건 말고. 어. 그거는 그냥 수돗물.
เนาะ
아.
ตัวนี้กินฟรีครับ กินฟรีครับผมเลย
응, 알았어, 알았어. 우리 혼자 가자.
ตัวนี้สามหมื่นครับ
많이 찍어요. 친구들 보여주는 거예요?
유튜브 해요.
유튜브? 아, 유튜브예요?
네. 네.
유튜브에 많이 올려요.
네. 지금 นะฮอดสวนแล้วครับผม สวนเพิ่นก็อยู่ทางหลังครับ เอาไปบุกสวนเพิ่นบ่ครับ จักหน่อยนะครับเนาะไปบุกสวนเพิ่นครับ พ่อแพะครับผม เนาะ พ่อแพะหน่อยตัวหนึ่งครับ อีลัวลัวลัวอีลัว อีลัว อ้าวเดี๋ยวครับได้ชมบรรยากาศเนาะนี่ข้างหลังเฮานี่ก็เป็นสวนสตอครับ เนาะเดี๋ยวเฮา พาเล่นกับแพะก่อนครับ ไหนนึงนะครับเนาะเล่นกับแพะก่อน
골라고?
เล่นกับแพะก่อนครับผม ลัวลัว อันเดียว
쟤가 서로 겁, 쟤도 겁먹었어.
ลัวลัวลัว แพะครับ
아이고.
ลัวลัว
만지는 거 별로 안 좋아하는데?
ลัว 카메라 봐.
카메라.
일로 와. 일로 와. 왜? 무서워? 괜찮아. 일로 와. 일로 와, 일로 와.
염소를 키우는 거.
일로 와. 네. เห็นไหมครับผม นั่นอยากย่านครับผม อยากย่านเนาะ หน่อยนึงครับ เอาเขาจะลองจับไม้บ้างครับ
서로 흥분했구나. <laughs>
이리와 이리와 이리와.
강아지가 와가지고 그냥.
괜찮아 괜찮아 괜찮아.
나? 내 강아지 보고 흥분했나 봐.
응. 아니, 겁이 많더라고요.
이리와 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 이리와. 자, 봅니다. 괜찮아 괜찮아. 이리와ครับผม
그냥 이빨 닦고 왔더니.
น่ารักครับนี่ครับอันเฮาสตรอเบอรี่เนาะครับเนาะครับผมเฮากับมีสามเฮาสี่เฮาครับเนาะทางในเพิ่นจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวสิลองขอเพิ่นเข้าไปถ่ายทำเบิ่งครับเนาะครับเนาะว่าเป็นยังไงครับก็มีแพะหน่อยตัวนึงมาเล่นน้ำอีลอยรัว <laughs> เพิ่นก็ย่านคนครับอ่าตอนนี้ก็ขออนุญาตเพิ่นนะครับบัดนี้เนาะเดี๋ยวบุกสวนสตรอเบอรี่เพิ่นครับผมอ๋อนับตามเฮาครับอ๋ออุ้ยนี่นะครับเนาะสวนสตรอเบอรี่เพิ่นครับอ๋อ지금 반강고와 없어? 반강고는 อ๋อนี่ครับสตรอเบอรี่ครับผมหน่วยใหญ่ๆเลยครับยังบ่สุกสุกยังบ่หลายครับเนาะเพิ่นก็ให้เขาว่าเบิ่งเฮาหนึ่งครับต้นสตรอเบอรี่แต่ลูกใหญ่ๆเลยครับนะครับผมเพิ่นก็มีหลายเฮาครับงามครับระบบนี้เนาะอ่าจังใดก็ถ่ายทำในสวนสตรอเบอรี่เบิ่งเนาะครับเนาะก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายครับขอเพิ่นขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มสกลคนสว่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ